ผมยืนยันนะครับว่ากลไกในการป้องกันการคอร์รัปชันที่สุดคือการโปร่งใส ไม่ใช่การอวดอ้างตัวเองเป็นคนดี ประเทศที่ไม่สามารถแก้ปัญหาความคอร์รัปชันนั่นคือการอวดอ้างว่าตนเป็นคนดี และใช้ความเป็นคนดีที่อุปโลกขึ้นมา เป็นเกราะป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการตรวจสอบตนและครอบครัวของตน อย่างนี้ผมเรียกว่าเป็นกระบวนการจอมปลอมที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้ คือผมคิดว่ามันน่าเศร้านะ คือ มันเป็นเรื่องที่พวกเรารู้กันน่ะ แล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรา ไปคุยกับเพื่อนเราในต่างประเทศเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มันยอมรับไม่ได้ถูกไหมฮะ แต่เราคุยกันบางทีเราคุยกันเหมือน มันก็ ต้องเป็นอย่างเงี้ย มันประเทศเราก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ แต่ผมคิดอย่างนี้ก่อนครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบเนี้ยเราอย่าโทษคนครับ ถ้าเราใช้การปราบการปราม ใช่ไหมฮะการเพ่งโทษจับผิด สุดท้ายมันจะดีขึ้นมาระยะหนึ่งนะครับ เหมือนเอาสเตียรอยด์กดอาการของโรคเอาไว้ ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้มันต้องใช้กลไกในการแก้ปัญหา แล้ววันนี้ผมคิดว่าเรื่องแบบที่เรามาเล่ากันนะ หลายคนมาเล่าเนี่ย คนที่รับฟังนะฮะ ไม่ใช่พวกเราด้วยซ้ำไปควรจะเป็นผู้ว่ากทมผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะในส่วนของราชการที่เกี่ยวข้องกับกรุงเทพมหานครโดยตรงถูกไหม ผมว่าสิ่งสำคัญวันนี้ผมว่า กรุงเทพมหานครต้องฟื้นความเป็นรัฐบริการให้ได้แล้วนะ ถูกไหมฮะ ความช้าการสร้างเงื่อนไข การตีกลับไปกลับมา มันไม่ใช่รัฐบริการที่ดีแล้วอ่ะ แล้วมันขัดขวางการเจริญเติบโตทางด้านปากท้องเศรษฐกิจอีกด้วยนะ การทำธุรกิจโดยสุจริตถูกขจัดขัดขวางแบบนี้ไม่ได้ถูกไหมฮะ ดังนั้นผมคิดว่ากลไกที่หนึ่งเลย ผมคิดว่า ผมว่าต้องมีกลไกบางอย่าง หรือมีแพลตฟอร์มบางอย่าง ที่ทำให้ประชาชนที่เจอปัญหาแบบเนี้ย สามารถที่จะรวบรวมหลักฐานนะครับ และการเชื่อมโยงต่างๆ ระบุผู้กระทำความผิด ซึ่งเป็นข้าราชการส่วนน้อยในกรุงเทพมหานครเนี่ย ส่งเข้ามาให้กับผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ได้ตั้งกรรมการหรือพิจารณาดำเนินกลไกในการตรวจสอบ และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายได้ จริงหรือไม่จริงถูกไหมฮะและถ้าจริง การดำเนินการทั้งทางวินัยและทางอาญานะครับ ก็จำเป็นต้องดำเนินการโดยที่ไม่สามารถเลือกปฏิบัติได้ ผมคิดว่าหนึ่งคือแพลตฟอร์มที่ทำให้ประชาชนหรือคนที่พบประสบเจอ ง่ายต่อการแจ้งมายังผู้ว่ากรุงเทพมหานคร แต่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ต้องดำเนินการตรวจสอบว่าจริงหรือไม่จริง เพราะเราต้องให้ความเป็นธรรมเนี่ยเพราะหลายครั้งเราก็ต้องระแวงกับบัตรสนเท่เหมือนกันถูกไหมแต่ผมเชื่อว่าด้วยโซเชียลมีเดียสมัยใหม่เนี่ยคลิป การบันทึกภาพต่างๆ มันพอที่จะเป็นหลักฐานที่ชัดได้ และดำเนินการได้นะครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองผมคิดว่า นอกจากเรื่องส่วยเรื่องการรีดไถเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมว่าทุกคนไม่สบายใจคือเรื่องของคอร์รัปชันหรือเงินทอนถูกไหม เงินทอนมันน่าเกลียดมากนะซื้อของ100 บาทแต่สุดท้ายคุณได้ของในราคา40 บาท คุณภาพและความคงทนมันมีปัญหาถูกไหม เราตั้งคำถามนะครับว่าการลงทุนในบริการสาธารณะจริงๆเนี่ยเราต้องลงทุนสูงเพราะอะไรฮะเพราะให้สาธารณะใช้ดังนั้นเราต้องการของที่มันคงทนและยืดหยุ่นโอบรับความต้องการการใช้งานที่แตกต่างหลากหลายของผู้คนที่แตกต่างหลากหลายกันได้ใช่ไหม ดังนั้นของที่ใช้กับบริการสาธารณะต้องทนและลงทุนสูงใช่ไหม แต่สิ่งที่เราเจอหลายครั้งเราพบว่าเป็นการลงทุนที่สูงแต่ได้ของคุณภาพที่ต่ำใช่ไหม ดังนั้น กลไกที่สองเนี่ยผมคิดว่าก็คือการสร้างกลไกความโปร่งใสและการเปิดเผยข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง อย่างโปร่งใสที่สุด นะฮะและผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำได้เลยทันทีเพราะการที่จะทำให้คนอื่นสะอาดตัวเองต้องสะอาดก่อน และความสำคัญในเรื่องนี้ก็คือว่าการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยมันมีโครงการที่เป็นโครงการ ใหญ่แล้วก็โครงการเล็กใช่ไหม เราก็เอาฮะ 20% ของโครงการที่มีมูลค่าสูงที่อยู่ด้านบนเนี่ย เราดึงมาฮะ แล้วเราก็เปิดเผยข้อมูลอย่างละเอียดที่สุด และดึงให้องค์กรเครือข่ายต่างๆและภาคประชาชนที่อยากจะร่วมเข้ามาตรวจสอบเนี่ย เข้ามาร่วมตรวจสอบและก็ติดตามความคืบหน้าของโครงการได้ นะและถ้าเกิดพบว่ามีประเด็นไหนหรือมีข้อสังเกตที่ไม่ชอบมาพากลหรือข้อสงสัยใดๆก็สามารถส่งข้อมูลส่งคำถามเพื่อการตรวจสอบได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้ภาคประชาชนครับเข้ามามีส่วนร่วมกับการตรวจสอบ ผมยืนยันนะครับว่ากลไกในการป้องกันการคอร์รัปชันที่สุดคือการโปร่งใส ไม่ใช่การอวดอ้างตัวเองเป็นคนดี ประเทศที่ไม่สามารถแก้ปัญหาความคอร์รัปชันนั่นคือการอวดอ้างว่าตนเป็นคนดีและใช้ความเป็นคนดีที่อุปโลกขึ้นมาเป็นเกราะป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการตรวจสอบตนและครอบครัวของตน อย่างนี้ผมเรียกว่าเป็นกระบวนการจอมปลอมที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้ และประเด็นที่3เป็นในเรื่องนี้สนุกมากฮะ ผมอยากจะบอกข้อมูลนะว่าในปี 2558 ผู้ว่ากรุงเทพมหานครมีงบกลางของผู้ว่าด้วยนะ ที่ผู้ว่าสามารถใช้ได้ตามดุลยพินิจ กับเหตุจำเป็นเร่งด่วนหรืออะไรอื่นๆนะ งบกลางของผู้ว่าก็คล้ายงบกลางของนายกนั่นแหละ ในปี 2558 งบกลางผู้ว่าอยู่ราวๆ 7,000 ล้านบาทฮะ อยากให้ทายฮะว่าเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะจนถึงปี 2565 ปัจจุบันงบกลางของผู้ว่าอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหม 14,000 ล้านบาท 8 ปีเพิ่มขึ้นมาเท่าตัว ผมตั้งคำถามว่า นี่คือความ แล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าไอ้เงินที่ 7,000 เพิ่มมา 7,000 ล้านบาทจะถูกใช้ไปให้เกิดผลประโยชน์ทางตรงกับประชาชน สามารถรีดประสิทธิภาพในการใช้จ่ายงบประมาณเพื่อเกิดประโยชน์กับประชาชนได้อย่างแท้จริงหรือดีที่สุดถูกไหม ผู้ว่าไม่กลัวเหรอครับมีเงินมากมายขนาด 14,000 ล้าน ไม่ต้องกลัวว่าจะรับโทรศัพท์ จากผู้มีอำนาจ รัฐคนใดคนหนึ่งให้ทำคลองนั้นให้ทำคลองนี้อะฮะ เงินอยู่กับตัวสุดท้าย แล้วก็ต้องไปทำอะไรที่มันไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนนะฮะ ผมยืนยันนะฮะว่า กรุงเทพมหานครคือผู้คนฮะ ไม่ใช่แค่ทัศนียภาพไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง การลงทุนหรือการใช้จ่ายใดๆของกรุงเทพมหานครที่เป็นเงินภาษีของประชาชน ต้องเชื่อมโยงกับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การอยู่อาศัยที่ดีขึ้นปากท้องที่ดีขึ้นสวัสดิการที่ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ภาพสวยงามสำหรับผู้ที่มาเยือน ไม่ใช่แค่ทัศนวิสัยที่ทำให้คนรู้สึกสุขใจกับการถ่ายภาพ ไม่ต้องเป็นเมืองที่ติดอันดับโลกสำหรับชาวต่างชาติที่อยากจะมาอยู่ แต่มันต้องทำให้คนกรุงเทพที่มีลมหายใจมีหัวใจที่นี่เนี่ย มีศักดิ์ศรีและรู้สึกมีความมั่นคงปลอดภัยต่างหากนี่คืองบประมาณของกรุงเทพมหานครที่ควรจะเป็น ดังนั้นผมคิดว่าพวกเราเขาว่าพวกเราคือผมและเพื่อนสก พรรคก้าวไกล ยืนยันครับว่าเราต้องเปลี่ยนงบกลางโดยการลดงบกลางผู้ว่าลง และจัดสรรเป็นงบที่ประชาชนมีส่วนร่วม ที่ประชาชนทั้ง 50 เขต สามารถเสนอโครงการเข้ามาได้โดยมีสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเป็นตัวกลางในการร่วม พิจารณาศึกษาจัดลำดับความสำคัญและมีงบประมาณก้อนหนึ่งสมมุติว่า 4,000 ล้าน สำหรับ 50 เขตเราก็ต้องดูจำนวนประชากรด้วยใช่ไหมดูขนาดพื้นที่ดูจำนวนครัวเรือนด้วยใช่ไหม ดังนั้นงบประมาณอาจจะอยู่ที่ราวๆประมาณสัก 50 ล้านถึง 90 ล้านประมาณนี้ แล้วให้ชุมชนให้ประชาชนให้หมู่บ้านทั้งชุมชนที่รวมตัวกันอย่างเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการได้เสนอโครงการเข้ามา ให้เขาได้เอาเงินไปแก้ปัญหาที่ตรงโจทย์ของเขา ท่อตันได้ลอก ไฟไม่สว่างเสี่ยงอุบัติเหตุได้ติดกระจกโค้งได้ติดไฟ ไม่จำเป็นที่เราต้องซื้อม้าหินแจกเหมือนเหมือนกันทุกชุมชนอีกต่อไป
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ